สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนวันนี้ค่ะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะซึ่ง spoil ไปเมื่อเช้านั่นเองนั่นก็คือหมวกฮู้ดหมาป่าสุดน่ารักนะคะที่เป็นสีเทาแบบนี้มีหูด้วยบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วเพราะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยค่ะเขาแจกทั้งหมด 3,000 ชิ้นนะคะน้องๆใครที่อยากได้ฟังคลิปให้จบนะคะพี่แป้งมีโค้ดมาแจกให้กับน้องๆจะได้รับของได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างและเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะให้น้องทำการกด play ได้เลยค่ะพี่แป้งจะสอนน้องๆก่อนว่าต้องทำยังไงบ้างในเบื้องต้นนะคะจะได้รู้ซึ่งหากน้องๆคนไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ยพี่แป้งแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะเข้ามาก็กดเคลมให้เรียบร้อยนะคะมันจะเป็นของที่เรารับประจำวันนั่นเองค่ะหากน้องๆเนี่ยไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะที่เดินตามแบบพี่แป้งแบบนี้นะคะมันจะมีกล่องให้เราซื้อค่ะ500เหรียญบ้าง100เหรียญบ้างข้างนอก100เหรียญนะคะในนี้คือ500เหรียญนะคะน้องๆมีเงินน้องๆก็ทำการซื้อสัตว์เลี้ยงสัก3ตัวก่อนเป็นอันดับแรกค่ะจากนั้นเมื่อออกข้างนอกมานะคะน้องๆก็พาสัตว์เลี้ยงของน้องๆเนี่ยไปเล่นตามเครื่องเล่นต่างๆนะคะลองดูว่าตรงไหนที่มันมีแสงวับๆแบบนี้บ้างสมมุติน้องๆเนี่ยพาสัตว์เลี้ยงของน้องๆไปเล่นเครื่องเล่นใช่ไหมคะเราจะได้เงินนะคะหรือเหรียญ drop มาด้านข้างเวลาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเล่นจบแล้วนะคะคือการพาเขาออกไปเล่นไปเที่ยวไป relax อะไรแบบนี้เราก็จะได้เงินมาเอาไปเปิดไข่หรือมารับของฟรีนั่นเองค่ะสมมุติว่าน้องๆเนี่ยอยู่โลกนี้แล้วอยากไปโลกอื่นบ้างเพื่อที่จะได้เงินเยอะขึ้นน้องๆสามารถซื้อตั๋วรถไฟนะคะเพื่อไปโลกอื่นๆได้นั่นเองซึ่งเราสามารถไปยังโลกที่แบบหลายโลกมากๆได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยทำยังไงบ้างซึ่งเราจะต้องมีเงินทั้งหมด2ล้านเหรียญนะคะซึ่ง2ล้านเหรียญเนี่ยจะเป็นจากการที่พี่แป้งบอกไปเมื่อกี้กับอีกอย่างหนึ่งคือการที่น้องจะใส่โค้ดค่ะพี่แป้งชมนะคะจะไม่แปะโค้ดนะคะในคลิปนี้นะเพราะมันมีประมาณ20โค้ดเลยเดี๋ยวแปะไว้ในปักหมุดคอมเมนต์แทนละกันซึ่งครั้งที่แล้วสอนไปแล้วนะคะว่าใส่โค้ดยังไงบ้างนะคะซึ่งโค้ดเนี่ยสามารถได้ใส่ได้มากสุดเนี่ยวันละ5หรือ6โค้ดนะคะน้องๆมาใส่ได้อีกทีคือพรุ่งนี้ค่ะเมื่อได้เพชรมาเอาเพชรไปซื้อแล้วแลกเป็นเหรียญได้เหมือนกันใครที่อยากได้นะคะน้องๆรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะไม่งั้นคนอื่นเขาจะแซงหน้ามีเหรียญแล้วได้ของฟรีไปก่อนนะ